สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราในค่ำคืนนี้ เรื่องราวที่ผมจะเล่าเป็นเรื่องราวของเพื่อนคนหนึ่งของผมเองครับ เขาชื่อว่าอิน เป็นคนพัทลุง ที่ปัจจุบันนี้เขาไม่กล้ากลับไปที่ห้องพักห้องนั้นอีกเลย เรื่องมันเริ่มมาจากอินเนี่ยเป็นหนุ่มใต้ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับ ฐานะทางบ้านก็ไม่ได้ดีมาก แต่โชคดีที่เขาเรียนเก่ง จนได้ทุนมาเรียนต่อที่สงขลา อินเลยต้องหาห้องพักใกล้ๆกับมหาวิทยาลัย แล้วก็ได้พักที่พักแห่งหนึ่ง เป็นหอพักเก่าๆที่อยู่หลังมอเลยครับ ชื่อว่าหอธันวาเพลส ที่อินเลือกที่นี่เหตุผลหลักๆก็เพราะว่าค่าเช่ามันถูกมาก ถูกจนไม่น่าเชื่อ แต่ข้อเสียก็คือมันอยู่ในซอยลึกเข้าไปเกือบอีกห้าร้อยเมตร ตอนกลางคืนก็จะเปลี่ยวๆหน่อย ตามนิสัยแล้วอินเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยพูดค่อยจา โดยเฉพาะกับผู้หญิงนี่ไม่กล้าเข้าหาเลย ทั้งที่ในกลุ่มเพื่อนก็มีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อขิมที่อินแอบชอบอยู่เงียบๆ เวลาเพื่อนๆชวนกันไปนั่งเล่นริมชายหาดสมิลา อินก็จะขอตามไปด้วยตลอด เขาเคยพูดกับเพื่อนๆว่าไม่มีแฟนกับเขาสักที ขอมีเพื่อนคุยก็ยังดีวะ ทุกคนในกลุ่มก็เอ็นดูอินกันนะครับ เพราะรู้ว่าเขาไม่ค่อยมีเงิน เวลาไปกินอะไรกัน ก็มักจะให้เขาออกน้อยกว่าคนอื่น หรือบางทีก็เลี้ยงเลย แลกกับน้ำใจที่อินคอยช่วยเหลือเพื่อนๆอยู่เสมอ ห้องของอินอยู่ที่ชั้นสองครับ เป็นปีกด้านหลังของหอพัก หอธันวาเพลสในตอนนั้นเป็นหอรวมเก่าๆ ที่ยังไม่มีระบบคีย์การ์ด ไม่มีรปภ เหมือนหอใหม่ๆ ที่ผุดเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ด แต่ข้อดีก็คือเจ้าของเก่าเขาใจดีมากครับ ปล่อยให้เพื่อนๆ หรือคนนอกเข้าออกได้อย่างสบายๆ ห้องของอินเลยไม่เคยเงียบเหงา แต่แล้ววันหนึ่ง ทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนไป หอนี้เปลี่ยนเจ้าของใหม่ครับ จากที่เคยเข้าออกกันได้อิสระ ก็เริ่มมีกฎระเบียบที่เข้มงวดขึ้นมาทันที ห้ามคนนอกขึ้นตึกเด็ดขาด ห้ามส่งเสียงดังหลังเวลาสี่ทุ่ม ห้ามมั่วสุม จากที่เคยคึกคักเพื่อนๆก็เลยไม่ค่อยได้มาหาที่ห้องอีก อินก็เลยรู้สึกเหงาขึ้นมาจับใจ แต่คุณเชื่อไหมครับว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปมันไม่ใช่แค่กฎของหอพักเท่านั้น มันเริ่มจากคืนแรกที่อินได้กลิ่นคาว คืนนั้นเขากลับจากเรียนมาตอนค่ำๆ พอเดินเข้าห้องโถงทางเดินชั้นสอง เขาก็ได้กลิ่นคาวแปลกๆ คล้ายๆกับกลิ่นเนื้อสด ตอนแรกเขาก็คิดว่าคงมีใครทำกับข้าว แล้วกลิ่นมันลอยออกมาตามทางเดิน แต่กลิ่นนั้นมันไม่จางหายไปไหนเลยครับ แถมยังแรงขึ้นจนมันเริ่มเปลี่ยนจากกลิ่นคาว กลายเป็นกลิ่นเหม็นเหมือนของเน่าเสีย อินทนไม่ไหวจนต้องไปบอกลุงยามที่ดูแลหอให้ช่วยมาดูให้หน่อย แต่บังเอิญว่าช่วงนั้นเป็นช่วงวันหยุดยาวพอดี อินเลยต้องกลับบ้านที่พัทลุงไปก่อน แต่เรื่องแปลกก็คือ พอเขากลับมาจากบ้าน กลิ่นเหม็นที่เคยคละคลุ้งไปทั่วทั้งชั้น มันกลับหายไปจนหมดสิ้น ราวกับว่ามันไม่เคยมีอยู่เลย หลังจากเรื่องกลิ่นประหลาดหายไป อินก็ใช้ชีวิตตามปกติไปได้สักพัก จนกระทั่งคืนหนึ่ง เขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ครับ คืนนั้นอินกำลังนอนอ่านหนังสืออยู่บนเตียง แล้วเขาก็ได้ยินเสียงสะอื้นแผ่วเบาดัง ลอดมาจากทางเดินหน้าห้อง ตอนแรกเขาก็คิดในแง่ดีครับ ว่าคงเป็นสาวห้องข้างๆทะเลาะกับแฟน ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร แต่เสียงนั้นมันไม่ได้ดังแค่คืนเดียวครับ มันดังแทบทุกคืน และที่น่าขนลุกคือ บางคืนเสียงร้องไห้นั้น มันเหมือนดังอยู่หน้าห้องของเขาเองเลยด้วยซ้ำ จนมีอยู่คืนหนึ่ง อินทนความสงสัยไม่ไหว เขาตัดสินใจค่อยๆแง้มประตูออกไปดู แล้วเขาก็เห็นภาพที่ทำให้ต้องหยุดหายใจ มีผู้หญิงผมสั้นคนหนึ่ง นั่งชันเข่าอยู่หน้าห้อง สองศูนย์ห้า ซึ่งเป็นห้องที่อยู่ตรงข้ามกับห้องของเขาพอดี ผมของเธอยาวปรกใบหน้าจนมองไม่เห็นอะไรเลย เห็นแค่แผ่นหลังและหัวไหล่ที่สั่นสะท้าน เหมือนกับว่าเธอกำลังร้องไห้อย่างหนัก อินรวบรวมความกล้าแล้วถามออกไปเบาๆ เออ คุณครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ให้ผมช่วยอะไรไหม แต่หญิงสาวคนนั้นไม่ตอบอะไรเลยครับ เธอนั่งนิ่งไปสักพัก แล้วก็ลุกขึ้น เดินกลับเข้าห้อง สองศูนย์ห้า ไปแบบเงียบๆ อินก็ได้แต่ยืนงง เขาก็คิดว่าเธอคงจะอาย หรืออาจจะมีปัญหาส่วนตัวที่ไม่อยากให้ใครรู้ แต่หลังจากคืนนั้น อินก็มักจะเห็นเธอออกมานั่งร้องไห้ในท่าเดิมๆ ที่หน้าห้องแบบนั้นแทบจะทุกคืน หลังจากนั้นไม่นาน เรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นอีกครับ ห้องพักที่อยู่ใกล้ๆกันในปีกนั้น ทั้งห้อง สองศูนย์หก สองศูนย์เจ็ด และ สองศูนย์แปด จู่ๆก็พากันย้ายออกไปติดๆกันเลย อินเองก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่สิ่งที่เขาสัมผัสได้ชัดเจนเลยก็คือ หอพักปีกนี้มันเงียบเกินไปแล้ว จากที่เคยมีคนเดินไปมา ตอนนี้มันเงียบจนวังเวง เหลือห้องที่มีคนอยู่แค่ไม่กี่ห้อง ซึ่งก็รวมถึงห้อง สองศูนย์ห้า ของหญิงสาวคนนั้น และห้องของอินเอง ความจริงมาเปิดเผยในวันที่อินไปช่วยพี่ผู้ชายที่พักอยู่ห้อง สองศูนย์สี่ ขนของย้ายออก ตอนที่กำลังช่วยกันยกของ เขาก็เลยถือโอกาสถามไปขำๆว่า พี่ย้ายทำไมอะครับ อยู่ดีๆก็ย้ายไปซะแล้ว พี่คนนั้นหยุดขนของ หันมามองหน้าอินแล้วพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง น้องอิน ห้อง สองศูนย์ห้า น่ะ มันไม่ปกตินะ อินขมวดคิ้วทันที ไม่ปกติยังไงครับพี่ น้องยังไม่รู้อีกเหรอ ว่าคนที่เคยอยู่ห้องนั้นก่อนหน้านี้อ่ะเขาเสียชีวิตในห้อง ตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้วนะ คำพูดของพี่ห้อง สองศูนย์สี่ ทำให้อินรู้สึกเหมือนโดนค้อนทุบหัว อะไรนะครับ พี่ชายคนนั้นเลยเล่าให้ฟังว่า ผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในห้อง สองศูนย์ห้า น่ะ เธอหัวใจวายตายกลางดึก อยู่ในห้องคนเดียว ไม่มีใครรู้เรื่องเลย จนกระทั่งศพเริ่มขึ้นอืด แล้วส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วทั้งชั้น เขาเองนี่แหละ ที่เป็นคนทนกลิ่นไม่ไหว จนต้องไปแจ้งเจ้าของหอ ให้มาดูหลังจากนั้น เจ้าของหอคนใหม่ก็แค่ทำความสะอาด แล้วก็ปิดห้องนั้นเอาไว้เฉยๆ ยังไม่ได้ให้ใครเข้าไปยุ่งอะไรเลย ข้าวของทุกอย่างของผู้หญิงคนนั้น ก็ยังคงอยู่ในห้องเหมือนเดิม อินหน้าซีดเผือด แต่ก็ยังเถียงออกไป แต่ แต่ แต่ผมเห็นเธอทุกวันเลยนะพี่ ผมยังคุยกับเธออยู่เลย พี่ชายห้อง สองศูนย์สี่ หันกลับมามองอินด้วยสีหน้าที่ซีดกว่าเดิม แล้วถามกลับมาว่า เห็น เห็น น้องเห็นใคร ประโยคนั้นทำให้อินขนลุกซู่ไปทั้งตัว ผู้หญิงผมสั้นที่เขานึกว่าเป็นเพื่อนบ้านคนใหม่ ที่แท้ก็คือวิญญาณของเจ้าของห้องคนเก่านั่นเอง หลังจากที่พี่ห้องศูนย์สี่ย้ายออกไป ปีกนั้นของหอพักก็แทบจะร้างไปเลยครับ เหลือแค่อินอยู่คนเดียวที่ยังไม่ย้าย คืนนั้นบรรยากาศมันเงียบและน่ากลัวกว่าทุกคืนที่ผ่านมา แล้วเสียงที่อินไม่อยากได้ยินที่สุดก็ดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเสียงร้องไห้ของผู้หญิงคนเดิม แต่คราวนี้มันไม่ได้ดังอยู่หน้าห้อง สองศูนย์ห้า อีกแล้ว แต่มันดังอยู่ที่หน้าห้องของอินเอง ชิดกับประตูเลย วินาทีนั้น หัวใจของอินแทบจะหยุดเต้น เขาค่อยๆเดินไปที่ประตู แล้วแง้มตาแมวออกไปดู แต่เขากลับไม่เห็นใครเลยครับ ไม่มีใครยืนอยู่ที่หน้าห้อง แต่สิ่งที่ปะทะเข้ามาในจมูกอย่างแรงก็คือ กลิ่นคาวเลือดที่โชยมาแรงมาก จนเขาแทบจะอาเจียน แล้วทันใดนั้นเอง เสียงประตูห้อง สองศูนย์ห้า ก็ดังขึ้นช้าๆ อินละสายตาจากตาแมว แล้วเงยหน้าขึ้นไปยังห้องตรงข้าม เขาเห็นประตูห้อง สองศูนย์ห้า ค่อยๆเปิดแง้มออกมาอย่างช้าๆ ในความมืดของห้องนั้น มีเงาร่างของผู้หญิงผมสั้นคนหนึ่ง ยืนหันหลังให้เขาอยู่ เขามองเห็นแผ่นหลังสีขาวซีดและกำลังสั่นไหว อินกลืนน้ำลายเหนียวๆลงคอ และพูดออกไปด้วยเสียงที่สั่นเครือ พะพะพี่ พี่ครับ เป็นอะไรไหมครับ สิ้นเสียงของอิน หญิงสาวในห้อง สองศูนย์ห้า ก็ค่อยๆหันกลับมาอย่างช้าๆ ภาพที่อินเห็นตรงหน้าก็คือ ใบหน้าที่ขาวซีดจนแทบจะเป็นกระดาษ ดวงตาทั้งสองของเธอ ดำกลวงโบ ไร้แววตา แล้วรอยยิ้มที่ไม่มีริมฝีปาก ก็ค่อยๆแสยะขึ้นตรงหน้าของเขา ภาพนั้นคือสิ่งสุดท้ายที่อินเห็น ก่อนที่เขาจะสลบคาที่หน้าห้องของตัวเองไปเลย หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น เพื่อนๆก็ต้องรีบพากันมาหิ้วปีกอินไปส่งที่โรงพยาบาล เขาไข้ขึ้นสูงแล้วก็เพ้อตลอดเวลา พอรู้สึกตัวดีขึ้น อินก็ไม่กล้ากลับไปที่ห้องนั้นอีกเลยครับ เพื่อนๆต้องช่วยกันไปเก็บของออกมาให้แทน ปัจจุบันนี้หอธันวาเพลสได้ปิดตาย ปีกชั้นสองฝั่งนั้นเป็นการถาวรแล้วครับ ห้อง สองศูนย์ห้า ถูกถอดป้ายเลขที่ออกไป แต่ก็ยังมีคนเล่าลือกันว่า ในบางคืนที่ฝนตกหนักๆ ถ้าใครบังเอิญเดินผ่านซอยเปลี่ยวหลังมหาวิทยาลัยแห่งนั้น อาจจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้แผ่วๆ ดังลอดออกมาจากตึก เหมือนเสียงของคนที่ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองได้จากโลกนี้ไปแล้ว เรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นแค่กลิ่น หรือแค่เสียง อาจเป็นสัญญาณบางอย่างจากดวงวิญญาณที่กำลังรอคอย ให้ใครสักคนเข้าใจในความทุกข์ทรมานของพวกเขาก็เป็นได้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ